สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นก็จะมาบอกวิธีการทำสไลม์ไม่มีสารเคมี
โอ้ไม่ได้ใส่บอแรกเหรอคะ
ใช่ค่ะ no บอเล็กเลย
no บอแรกเลยเนาะ
ยืดยืด
ยืดยืดเอ้าทำยังไงล่ะคะ
ยืด อันดับแรกนะคะ ใส่น้ำเปล่า
อ๋อใส่น้ำเปล่าลงไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้ำเปล่าลงไปหนึ่งช้อนชาใช่ไหมคะก็เอาน้ำเปล่าใส่ลงไปหนึ่งช้อนชาไหนขอดูช้อนหน่อยค่ะ
ช้อน <laughs> ช้อนเปื่อย
เอาช้อนว่างๆก็ได้ หนึ่งช้อนชาใช่ไหมคะแล้วก็น้ำใส่เข้าไปใส่เสร็จแล้วใส่อะไรอีก
ใส่ กาว
ใส่กาวลงไปคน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 แล้วทำไงคะ ใส่อะไรล่ะ
ใส่ ยาสระผม
แชมพูนะคะใส่ยาสระผมลงไปคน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 ให้เข้ากันเสร็จแล้วเอาอะไรใส่ลงไปอีก
เอาน้ำผสมกับสีผสมอาหาร
อ่าน้ำ
ใส่สีผสมอาหารแค่2 หยด
สองหยดค่ะ
แล้วก็ใส่แป้งแบบนี้นะคะเท่านั้นไม่ใช่แป้งแบบ ของเด็กค่ะ
อ่า
แบบนี้เท่านั้นนะคะสีฟ้าหรือสีชมพูก็ได้
อือหือ ใส่ลงไปกี่ช้อนคะ
4 ช้อน
ใส่ลงไปสี่ช้อนเนาะเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้กี่นาที
1 นาที
ว้ายหนึ่งนาทีมันก็ไม่เป็นสิ15 นาทีนะคะ
ใช่
เสร็จแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไง
หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้แช่ไว้รอตอนแรกมันจะเป็นหนึบๆแบบนี้ถ้ามันเสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้
อือหือหน้าตาแบบนี้นะคะโอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ชอบสลามค่ะ วันนี้ยี่เป็งจะมาทำสลามนะคะ อันนี้คือ น้ำเปล่านะคะ1 ช้อนค่ะ อันนี้คือกาวนะคะ1 ช้อนค่ะ อันนี้ แชมพูค่ะ ครึ่งช้อนค่ะ อันนี้แป้งค่ะใส่4 ทีค่ะ
สี่ทีสี่ช้อนอ๋อ
4 ช้อนค่ะ
อันนั้นคืออะไร
อันนี้คือสีผสมอาหารถ้าเป็นซองแบบนี้นะคะ
อืม
ต้องผส
ซองแบบนี้ต้องผสมน้ำ
มน้ำเปล่าก่อนค่ะถ้าเป็นขวดที่เขามาผสมมาแล้วไม่ต้องผสมค่ะ
ใส่แค่กี่หยด
ใส่แค่2 หยดค่ะ
โอเคค่ะเริ่มหรือยัง
เริ่มทำเลยค่ะ ช้อนเดียว เข่งเก้า เก้า โอ้ ใส่ลงไป โอเค เสร็จแล้วก็ใส่ อันนี้ต้องให้คุณแม่ช่วยเพราะว่าอันนี้ หนูเทเกิน
อือฮึมาค่ะคุณแม่ช่วยนะคะ
ช่วย
ค่ะเอาใส่แค่ครึ่งช้อนนะคะ โอเคค่ะ
แล้วก็เทคน ให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ อันนี้ใส่2หยดนะคะ
ใช่ค่ะ
2หยดนะคะ1หยด2หยด2หยดจืด ค่ะ
คนนะคะ
ค่ะ นี่ใส่เท่าไหร่คะ เอาช้อนตั้งขึ้นมาค่ะ ใส่เต็มช้อนนะคะ1เอาลงค่ะ ไปอีกค่ะ2เอาลงค่ะ3เอาลงค่ะ4เอาลงค่ะโคนให้เข้ากัน
ดูเหมือนว่า เทคนิคจะผิดพลาดไปนะคะ
ไม่ผิดหรอกค่ะ
แต่ว่าอันนี้มัน
ต้องคนเยอะๆก่อนค่ะ
คนเยอะๆ
สลามที่เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะยืดยืดอันนั้นทิ้งยังไม่นานนะคะอันนี้ทิ้งนานแล้วนะคะก็จะเป็นอย่างนี้
ที่เป็นมาเล่น
นะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะยืดนะคะอันนี้ยังทิ้งยังไม่นานอันนี้ทิ้งนานแล้ว
<laughs>